สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายน 2568 กันนะคะคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎ คนลัคนาราศีกรกฎดาวศุกร์กุมลัคนะคะเดือนนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์อยู่ ศุกร์ราชาโชคทำอะไรสำเร็จการเงินการทอง หลั่งไหลเข้ามาหาคุณได้ดีนะคะ ความรักความอบอุ่นจากครอบครัวจากคนในครอบครัว ก็ เป็นช่วงที่เรานะคะก็มีความผูกพันมีความ ได้สนิทชิดเชื้อหรือว่ามีโอกาสได้ใช้เวลากับท่าน คนในครอบครัวได้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือกับครอบครัวของเรา ก็มีโอกาสที่เราจะมีช่วงเวลาดีๆอยู่ร่วมกัน คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะพอวันที่11กันยายนดาวพุธ โคจร เข้าสู่ราศีกันดาวพุธเนี่ยเขาโคจรแบบเสริฐนะคะแบบรวดเร็วเข้าสู่ราศีกันเจอดาวอังคารนะคะมหาจักรอาจจะมีความ เขาเรียกว่าติดขัดระวังนะคะการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการพูดการจา การสื่อสารเนี่ยนะคะอาจจะมีปัญหาได้กับ มิตรสหายเพื่อนฝูงหรือพี่น้องอันนี้ต้องระวังนะคะวันที่11กันยายน แล้วพอวันที่12ดาวอังคารก็ย้ายแล้วนะคะ12อังคารเข้าสู่ราศีตุลในเรือนพันธุดาวอังคารเป็นดาวการเงินการงานนะคะแล้วก็ดาวปุตตะนะคะ บุตรบริวารอยู่ในเรือนพันธุแต่เป็นปะก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยในการทำนู่นทำนี่อาจจะได้ไปช่วยงานคนอื่นเยอะหน่อยนะคะ งานของตัวเองจริงๆก็ไม่ใช่เท่าไหร่นะคะแต่ไปช่วยงานผู้อื่น หรืออาจจะมีคนมอบหมายงานให้คุณทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยแต่ก็อาจจะปฏิเสธไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องทำ มีงานเยอะ ทีนี้พอวันที่13ดาวเกตโคจรเข้าสู่ราศีพฤษนะคะ ดาวเกตอยู่ในเรือน ลาภะร่วมกับดาวมฤตยูก็เป็นช่วงที่ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณขอพรหรือว่าได้ลาภผลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะอาจจะได้พระเครื่องมาหรืออาจจะได้ ไปไหว้พระขอพรสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้นะคะเดินทางไปวัดวาอารามทำบุญ ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีแล้วดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะในวันที่16นะคะ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพลเล็งกับดาวเสาร์ดาวราหูระวังการใช้จ่ายเงินนะคะเงินมันอาจจะมีความ เงินเข้าเยอะนะคะแต่ว่ามันก็จะมีเงินออกปุบปับได้ด้วยเช่นกันบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองให้ดีๆสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ แล้วพอวันที่17วันเดียวกันถัดไป1วันนะคะ ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกันนะคะเจอดาวพุธค่ะเป็นดาวคู่ปัญญาช่วงนี้ก็พบปะมิตรสหายที่ดี เป็นช่วงที่เราก็อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะอันเนี้ยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็การใช้จ่ายเงินก็เริ่มใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการออกสังคม นะคะไปงานนู่นงานนี่อย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และก็รวมทั้งพอวันที่17ผ่านไปวันที่28ดาวพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะคะ เจอดาวที่เป็นคู่ศัตรูกันอันนี้ก็ต้องระวังปัญหาในบ้านระวังการทะเลาะ ความติดขัดความขัดแย้งในบ้านนะคะอันนี้ก็ต้อง ระวังเรื่องอารมณ์อย่าใช้อารมณ์มากนะคะเดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำนะคะจากไพ่ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอสรุปในเรื่องการเงินการทองยังถือว่าดีนะคะ มีดาวศุกร์อยู่ ถึงแม้ดาวศุกร์ ช่วงที่ก่อนย้ายก็ดีด้วยนะคะพอย้ายไปก็อยู่ในเรือนเงินทองศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินการทองของเจ้าชะตาค่อนข้างดีนะคะแต่เราใช้จ่ายเงินไปเนี่ยก็อาจจะครอบครัวเกี่ยวกับครอบครัวหรือการเดินทางการออกสู่สังคมเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่ แต่การเงินการทองเนี่ยค่อนข้างดีลาภผลเข้าอย่างดี การใช้จ่ายเงินก็ปุบปับได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะเป็นงานที่อาจจะเน้นหนักไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยแต่ก็มีปัญหานะคะอาจจะไม่ราบรื่นเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังกันโดยเฉพาะปลายเดือนนะคะ ด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็ต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ คู่รักของเราดีๆไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะไม่ว่าจะเกี่ยวกับการใช้ชีวิต บางทีก็เป็นช่วงที่แต่ละคนใช้ชีวิตที่ไม่ได้ จูนกันนะคะมีช่วงห่างเหินกันอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ก็หาเวลานะคะปรับสมดุลในชีวิตดีๆและครอบครัวก็จะมีความสุขนะคะ ทีนี้เราจะขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่3ใบนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะแนะนำคนลัคนาราศีกรกฎอย่างไรนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเขาจะให้คำแนะนำแบบไหน ให้คำแนะนำแบบไหนขอ3ใบนะคะคนลัคนาราศีกรกฎ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำแบบไหนนะคะ1 2 3นะคะ ใบที่1นะคะ Magician โอ้ใบที่2 Emperor ใบที่3 Page of Swords นะคะ เจ้าชะตาเองเนี่ยเป็นคนเก่ง ถ้าเขาจะแนะนำเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณทำอะไรก็ได้นะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีศักยภาพดี แล้วก็มีความเป็นผู้นำ มีความ สามารถหลายด้านนะคะทำอะไรก็เกิดผลสำเร็จได้ดีด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ นี่สามารถที่จะทำอะไร ได้ด้วยตัวเองได้นะคะเพราะว่ามีความคิดความอ่านมีความเด็ดขาดอยู่ในตัวนะคะแล้วก็ดื้อดึงหน่อย แต่วันนี้ก็ยังเป็นไพ่เด็กนะคะเพราะฉะนั้น คุณก็ให้มีสติมีความรอบคอบ โดยรวมดวงชะตาจะดีอยู่นะคะ จะค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดี มีความสำเร็จได้อย่างดีสูงด้วยนะคะเพราะทั้ง Magician แล้วก็ Emperor ขึ้นมา แสดงว่าตัวคุณไม่ใช่ย่อยนะคะมีความสามารถในตัวล้นเหลือเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจการทำอะไรอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ความคิดของเรา ให้เรารอบคอบแล้วก็ตัดสินใจได้นะคะแล้วทุกอย่างจะดี นะคะอันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ